ครับสวัสดีครับวันนี้เสาร์วันพุธที่ 23 สิงหาคม 2565 ครับ ผมนครตะลอนวัวตอนนี้ยังอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบืออำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ มีทุกวันพุธนะครับ ตลาดนี้นะครับเมื่อนี้งัวหลายจังหน่อยครับผมจะได้3คลิป นะครับเพราะว่างัวหลายนะครับ ผมก็ทายไล่มาเรื่อยๆเอาต่อไปเป็นคลิปที่3นะครับเด้อ เอาคลิปสุดท้ายครับนี่เอางัวที่เหลือนะครับ เป็นงัวแดงทั้งหมดเด้อ เอาสิมีงัวโบดอยู่เอาของพ่อเพิ่นสวัสดีครับ
ครับผม
อ้าวมาดูหูยาวๆแม่โบดเนาะ แม่หูยาวๆนี่ แม่หูยาวๆนะครับ เป็นบาซินบ่ครับบ่ หรือหูกระทบ
วาซินวาซิน
เป็นบาซินเลยเนาะหูยาวเลยบาซินเลยนะเปิดเพิ่นไว้เท่าไหร่ครับนี่
45
45
ครับ
โอ้45ได้ครับเด้อหูยาวเอา
45,000
45,000หูยาว บาซินเลยเนาะนี่เนาะบาซินเด้อหูยาวๆ ประมาณ150เดี๋ยวว่าความสูงเพิ่น
ได้เยอะ
บาซินที่สูงเด้อครับ150เด้อแต่ว่าเพิ่นที่ออกโค้งๆจังหน่อยเนาะ
ครับ
ตกน้ำเลี้ยงนะครับเด้อ แต่บ่มีปัญหาครับไปขุนได้ไปใส่ยาได้ก็ดีสมบูรณ์หางยาวครับแม่นี่เด้อ เอาถือว่าเป็นเครื่องดำนะครับเครื่องดำ หางยาวคอดำ ขอบหูดำถือว่าเป็นแม่โบแหละครับเด้อ แม่โบดครับแม่โบดหน้าตาสวยนี่ครับนี่เป็นบาซินนะครับเด้อ ฮินดูบาซินนะครับ สวยๆนะครับหูยาวเลยพี่น้องมักสายหูยาวๆนะครับเด้อ หน้าวันตาหวานๆนี่ครับเอาหัวโหนก แข้งขาบ่มีตำหนินะครับแต่ว่าเพิ่นสิออกโค้งจังหน่อยเด้อ ออกโค้งๆนะครับอาจจะตกน้ำเลี้ยงจังหน่อย
กิเลสได้ตัวนึงเนี่ยไหนเอาเซ็ตบอกน้อยเซ็ตไก่บ่อย
เอา เพิ่นได้ลูกจักโตแล้วครับนี่
หัวสาว
งัวสาวบ่ โอ้เป็นแม่สาวนะครับเด้อ
เลี้ยงดีก็พักเรื่องว่าหน่อยแม่กัน
จักปีนี่จักปีเพิ่นประมาณจักปี
ปี8 เดือน
ปี8 เดือน ปี8 เดือนปี8 เดือน
ตัวก็บอกขุนมาหา
20 เดือนพอดีเนาะปี8 เดือนคือ20 เดือนเด้อ
เขาก็ว่าทายเปลี่ยนเขาให้
เอาเปิดไว้45,000ครับ
มีเสียขายบ่พัด
45,000นะครับเด้อ
กูนั่งวันศุกร์น้องมือนั้นไปบ่
เอา45,000
เสื้อของตัวมันยังแดงดี
เนี่ย45,000
บอกมันเอาไปนี่กูนะ
ครับ
เบอร์โทรเลยครับ45,000นี่
มันบ่มีเงินอยู่เนี่ยนุ่งมีหมอ
0 090
มีเงิน
090
093
093
บ่มี
สิ่งว่าแม่นี่เด้อ มึงเอาน้องกูวะ
093
ไปกูเซ็นอยู่บอกน้องไม่เซ็น
093
43
43
17
17
388
388
ครับผม
เอาเบอร์จะใต้คลิปอยากได้โทรมาเลย
ครับ
พ่อหยังครับ
พ่อพัด
พ่อพัดจากไสนอพ่อพัดนี่
กรมราไสย
กรมราไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
บ้านดอนหันงามคน
บ้านนอนหันบ่
จอบลัก
ได้ตัวเดียวบ่ครับบ่
ได้ยินบ่สั่งนั่นแต่คุณจอบลัก
ได้ตัวเดียวบ่พ่อ
เอามีว่าถึงว่าถึงไง
ตัวนี้ได้แม่นบ่นี่
มันก็ไปที่แยกนั่นบางอย่าง
บ่ ห้องไผครับห้องพ่อบ่
ห้องพ่อตัว
อืม ตัวเทิงนี่บ่
แม่น
เปิดเท่าไหร่ครับตัวเทิงนี่
เจ้าหา
25เนาะ 25 25,000ประมาณจัก8 เดือน
โอ้ย
หรือส้นปีละ
ต้นปีนี่ละ
ส้นปีเนาะประมาณส้นปี 25,000สูง135ขึ้นเด้อได้อยู่ดอก ยาวดีครับตัวเถิกเด้อครับเด้อแข้งขาใหญ่ แข้งขาใหญ่แข้งขาพอพันละน้อยเนาะหนาตันสมบูรณ์เด้อ นี่ครับหูยาวเสมอปลายละนะครับเป็นบามันนะครับเด้อ อ้าว นี่มันไทย นะครับ เอา พี่น้อยอย่างได้เด้อ สายขุนพอพันคุ้มฝูงก็ได้น้องเนาะ พอพันคุ้มฝูงก็ได้เด้อเป็นบามันแดงครับ25,000ครับ ความสูงก็ สูงอยู่เบิ่งทรง เบอร์เดียวกันบอกครับแม่นี่
เรียกกันก็ได้
พอเอาพ่อก็ได้เอาพ่อเบอร์นี่ มีบ่
092
092
784
784
1144
1144นะครับเอาจากได้เด้อ25,000เด้อสายขุน ใหญ่ๆใหญ่ๆพ่อหยังครับ
พ่อเรียน
พ่อเรียน
ครับผม
พ่อเรียนนี่จากไสครับพ่อเรียน
โรงเรียนกรมราชคือกัน
กมราไสคือกันเนาะพ่อเรียนกมราไสกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์คือกัน
ของยายกาเดี๋ยว มาทั้งของยายเสือกันบัด
คนแม่ลูกงามๆหมด
อันนี้ของผู้ใดเนี่ยนี่
ต่อรุ่น
บ่เป็นของยายเสือบ่
ของนั่นของเขาจักกันผู้ใหญ่บ้านน่ะ แม่ลูกงามๆหมดของไฟแต่ละลูก
ยายจักงัวถึก ยายจักงัวถึก
อันว่าไปอย่างว่าถึงขายแล้ว
โอ้งัวถึกขายแล้ว
ขายแล้ว ถือว่ามันน้ำขาย
โอ้ยมาบ่ทัน มันถือโพด ขายก่อน สอจุดอยู่ใส่ครับเมเสิร์ตเมเสิร์ตว่างัวสวยๆไปเลย
ก็จุด ว่าหลงละบ้าน
เปิดเท่าไหร่ครับสวยๆนี่
เปิดไว้70ครับ
70หนาๆตันๆแม่ เป็นงัวสาวบ่ครับบ่70นี่
ท้องแล้วครับ4 เดือนแล้วครับ
ท้อง4 เดือนเด้อท้องแรกของเพิ่นบ่ เป็นแม่สาวท้องแรก4 เดือนเอาถือว่าท้อง
ใบมันผมลืมออกมาผมท่านได้เขาไปเอาอยู่
ถือว่าท้องเนาะ ผสมผู้ใดครับ
ผมลืมยังวะ
พ่อจำได้บ่โอ้
ครับผมซื้อน้ำเขาแล้วผมลืมเอาน้ำเขา
แต่ว่าเป็นหลอดเนาะ
ครับเป็นหลอด
4 เดือนเนาะ4 เดือนถือว่าตรวจท้องได้ท้องแท้แล้วเนาะ
ผ่านแล้วครับ
ผ่านแล้ว
ตรวจแล้วครับ
ตรวจแล้ว
ครับ
ท้องแน่นอนเนาะ
ครับแน่นอน
แต่ว่าใบหลอดนี่จังโทรมาถามที่หลังเนาะว่าผสมไผเนาะ เอาถือว่า
ผมจะไปลงวันศุกร์นี่ละ
140ขึ้นเนาะ
ครับ
ได้เนาะเอายาวได้ความยาวได้ความลึกได้ได้ครับแม่นี่เด้อเป็นท้องแรกของเพิ่น4 เดือนแล้วล่ะผสมหลอด นะครับใบอยู่เฮือนบ่ครับโค่นหางใหญ่เนาะ โค่นหางใหญ่เครื่องดำเด้อเอาถือว่าได้แล้วครับท้อง4 เดือนตรวจท้องแล้วท้องแท้แน่นอน นะครับ เปิดไว้70,000เนาะ70,000ถ้วนนะครับเอาถือว่าสมบูรณ์ขอบหูดำๆเด้อคอดำถือว่าได้เครื่องครับ70,000นะครับเด้อแม่นี่เด้อ70,000เนาะ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปครับ ทางใดครับอีกวัน
เอาแม่นี่ครับ
แม่นี่เท่าใดครับ
แม่นี่ผมเปิดไว้49ครับ
49
ท้องละได้เดือนกว่าแล้วครับ
ถือว่าโค้งสร้างใหญ่เด้อแม่นี่ได้ 150 ได้
ท้องได้เดือนกว่าแล้วครับ
150บวกเนาะ
ครับ
150บวกร่ำโตยาวนะครับความลึกได้เด้อ ความหนากับพอได้ครับเอาผสมแล้วในท้องเพิ่นเป็นมิสเตอร์ KF68
ครับ
เอา เจ้ากาเล็ต KF68 ครับในท้องเพิ่นจักเดือนแล้วครับ
ได้เดือนกว่าแล้วครับพ่อ
ได้เดือนกว่าแล้วผสมวันที่นะครับตั้งแต่1 6 5กรกฎาคม5กรกฎาคมเดี๋ยวนี้23สิงหากับเดือนกว่า
ครับ
บ่มันสี่สองรอบเหรอสองรอบ
ผ่านครับผ่านแล้วครับ
ผ่านรอบสองรอบแล้ว
ครับผ่าน เรียมขึ้นแล้วครับเรียมขึ้นแล้วครับ
เดือนแล้ว6 K68 เอาท้องที่สองเนาะ
ครับ
ท้องที่สองเด้อครับเด้อถือว่าลำตัวเพิ่นยาวดีแข้งขาบ่มีตำหนิเนาะ
บอครับบอครับ
เต้านมดีเด้อครับเด้อ
ครับพ่อ ลูกเพิ่นก็รอตัวลูกตัวติดเพิ่นมารอครับ
นะครับแข้งขาไม่มีตำหนิ บ่ โอ้ลูกก็สวยเนาะรูปรอ
บ่แม่นต่ำในพ่อพุ่นน่ะ
โอ้150ขึ้นหมดแล้ว50ขึ้น โค่นหาง เครื่องดำเด้อหางยาว เอาถือว่าแม่โค้งสร้างใหญ่แบบนี้แหละครับแข้งขาบ่มีตำหนิ เอาเบิ้งหน้าเพิ่นจักหน่อยก็ได้ครับนี่ครับหน้าเพิ่นเด้อ เป็นบามันเนาะ
เสี่ยงครับเสี่ยง
บามันเด้อครับเด้อบามันแดงเฮานี่แหละ
หูครับหู
หูสั้นๆนะครับเด้อ เชื่องนาเลี้ยงครับไปจับไปบาก็ได้ผู้เฒ่าเลี้ยงก็ได้เด็กน้อยเลี้ยงก็ได้ บ่ฮึดบ่หัดบ่เตะบ่ถีบเนาะ
ครับ
เรียบดีแข้งขาดีเด้อ เอาถือว่าสมบูรณ์นะครับท้องแล้วผ่านแล้วเด้อครับK68ได้ในท้องเพิ่นเป็นท้องที่สองครับ
ครับ
เปิดไว้ที่
เอา49,000ครับ
49,000บ่ถึง50,000เนาะ49,000เด้อครับเด้อ เอา49,000เบอร์อยู่ใต้คลิปครับ ตัวใดครับบัด แม่นี่แม่นบ่นี่ข้างหลัง
แม่นี่ของอ้าย
ของท่านบ่ โอ้
แม่ลูกครับแม่ลูกครับแม่ลูก
แม่ลูก โอ้แดงดีเลย
อย่าไปเด้อลูกอย่าไปเด้อ
เป็น ลูกไส้ลูกไส้
ลูกซ้ายครับลูกซ้ายครับ
นี่ดูบ่
เป็นทหารแล้วกัน
มาสาย มาสาย เอาแม่ลูกเด้อครับโอ้ลูกไส้เพิ่นเด้อ ลูกไส้ลูกไส้ลูกไส้นี่หาลูกอยู่ เพิ่นหาลูก หาลูกหาลูก
เอ็มร้อยกับบ่มีอันกาแฟกับบ่มี
นี่ อ้าวแม่ลูกเปิดเท่าไหร่ครับนี่
65,000ครับ
65,000ลูกสีแดงเป็นลูกไส้นะครับเป็นลูกแรกเพิ่นเนาะ
ครับ
เป็นลูกแรกลูกยังท้องว่างอยู่เนาะครับเนาะ
ครับครับว่างๆอยู่ครับ
ท้องว่าง150ขึ้นด้วยกันบ่150ขึ้นเด้อ
หัวบ่เคยเข้าตลาด
บ่เคยเข้าตลาดครับงัวบ่เคยเห็นแสงสี
ครับเที่ยแรกเที่ยพ่อ
โอ้งัวบ่เคยเห็นแสงสี
ครับเที่ยแรกครับ
อยู่แต่ไห้อยู่แต่หน้า เข้ามาแสงสีแล้วตื่นบาดนี่ โอ้นะครับเอาเป็นลูกแรกก็เพิ่นเด้อเป็นลูกไส้สีแดงดีเลย
65,000ครับเปิดไว้ซื้อดอกครับคุยกันได้อยู่ครับ
เปิดตัวใดก็ครับ
65,000
65,000 65,000สูงร้อย
สูง 145บวก
แม่นี่ 145บวกเนาะ65,000 145บวกลูกไส้ท้องว่างได้ครับเด้อ
ลูกดีครับลูกเก่งครับ
เอา โอ้สีแดงดีเนาะลูกเพิ่นเนาะ
ราคาคุยกันได้ครับ
65,000คุยกันได้เนาะ
ครับ
นี่แหละครับหน้าตาเพิ่นเด้อเอาแข้งขาบ่มีตำหนิครับ เอาลำตัวดีเด้อแข้งขาบ่มีตำหนิสีแดงเด้อทั้ง เอาทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเด้อเอาถือว่าสมบูรณ์
จอดรถด้วยใช่
นี่ครับ
คือว่าถอยมา
เครื่องดำเครื่องดำ เครื่องดำ โคนหางใหญ่ เอาถือว่าสมบูรณ์บ่มีตำหนิเนาะแข้งขาเพิ่นเนาะ
รอครับ
ไม่มีตำหนิอะไรทั้งสิ้นนะครับเด้อเอาพี่น้องถือว่าสมบูรณ์65,000ครับแม่ลูก65,000เด้อ
ครับ
เอาพี่น้องต่อรองได้เนาะ65,000นี่เนาะ
คุยกันได้อยู่ครับ
คุยกันได้นะครับ
ราคาสูงก็คุยกันได้ครับ
คุยกันได้หมดแล้วบ่ครับบ่
เบิดแล้วบ่
โอ้หมดแล้วเนาะ098
152
152
1224
1224
ครับ
เบอร์เดิม
เบอร์เดิมครับ
สอจุด
ต่อจุดคือเก่าครับ
คนเดิม สอจุดคนเดิมครับ
ครับ เจ้าเดี๋ยววัดพันสิบว่า
ครับขอบคุณหลายๆเด้อ
ครับขอบคุณครับ ซ้ำสี่หยังเจ้า สามหรือสี่
<laughs> ยายจัก
เจ้าบัตรพันศึกเจ้า
ยายจัก
สั้น สามหรือสี่
ยายจักงัวถึก ใส่ครับของไทยเฮา
26ของอีนางนี่
ฮะ
โอ้เมียแล้วบ่เนี่ย
น้องฟ้านี่นะ น้องฟ้าน้องติ้วไปใส่หรอ นอนที่พุ่นอ่ะ อันนี้26โอ้28แม่สาว โอ้คือเงาดีแต่ฟ้า เนาะเงาดีเด้อ28,000เนาะ ลำตัวเงาเลยครับเนาะ120ได้อยู่เนาะ เนาะได้อยู่ แต่ว่าเงาเด้อนะเป็นประมาณจักเดือนล่ะนี่
4 8 9 เดือน
8-9 เดือนเด้องัว8-9 เดือนเอาเชื่องก็เชื่องเด้อหูสันๆโอ้เชื่องอีดีเล็บดีแข้งขาดี มักหยอดจังน้อยบ่มีตำหนิเด้อ ไปจับได้หมดเนาะเอาถือว่าบ่มีตำหนิ โค่นหางเพิ่นใหญ่เด้อครับเด้อ โค่นหางใหญ่เครื่องดำๆขาใหญ่ครับเพิ่นยังน้อยอยู่เด้อ ประมาณ8 เดือนที่ใหญ่อีกหลายอยู่28,000เนาะฟ้าเนาะ28,000เด้อครับเด้อพี่น้องได้เอาเบอร์อยู่ใต้คลิปนี่แม่นบ่ล่ะ
แม่นจ้ะ
อันนี้28,000เด้อครับเด้อ เอา28,000ตีแสงแดดสีแดงนี่แหละเอา28,000ครับ แม่นี่เท่าไหร่ครับนี่
ลูกออกว่า35
แยกลูกแล้วเนาะ ได้ลูกสองบ่
ลูกตัวเลี้ยง
โอ้ได้ลูกเดียวแยกไปแล้ว35,000เนาะแม่นี่เนาะ140ขึ้นได้เนาะ140ขึ้นได้เด้อเอาเพิ่นที่ออกโค้งๆครับอาจจะตกน้ำเลี้ยงจักหน่อย เพิ่นเลี้ยงลูกเพิ่งแยกลูกไปเด้อ ฮะ
โครงสร้างสูงดีอยู่
สูงละร้อยเท่าไหร่กันล่ะนี่
สิบ่104พุ่นบ่จ้ะ
140 140บวกเนาะ140บวก โค้งสร้างใหญ่ดีครับเอาแข้งขาตรงบ่มีตำหนิดอก แต่เพิ่นเลี้ยงลูกเด้อครับอาจจะตกน้ำเลี้ยงจักหน่อยเด้อออกโค้งๆจักหน่อย
จ้ะ
เพิ่งแยกลูกออกเด้อ
แยกออกวันนี้
เป็นบามันเนาะล่ะเนาะหูยาวเสมอปากเด้อเป็นบามันแดงนะครับเด้อ เอาถือว่าให้ลูกดีแข้งขาบ่มีตำหนิครับแม่นี่เด้อ เต้านมดีครับเพิ่งแยกลูกไปเด้อสี่เต้าสี่หัวครับสี่หัว เอาถือว่าสมบูรณ์เปิดไว้35,000เนาะ35,000นะครับหมดแล้วบ่ล่ะ
คุณต่อยคุณวะ
มาสองตัว นะครับ
เดี๋ยวนี้เจ้า
เบอร์โทรเลยล่ะ
064
064 960
2197
2197น้องฟ้า จากบ้านข้ามพักน้ำ ตำบลหนองแหนอำเภอเมื่อยวดีอ้อยอำเภอกุดชุ่มจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเอาโทรมานะครับเอาพี่น้องได้ง่วเลย
ยโสจ้ายโส
<laughs> จังหวัดยโสธรเด้อครับบ่แม่นร้อยเอ็ดเด้อ อ้าว ห้อยสี เอาเมื่อแล้วบ่ครับนี่บ่ เห็นไหม เอาเมื่อแล้วบ่ครับบ่ โอ้ครับเอา <laughs> กระท่อมทำใจ กระท่อมทำใจ ของพ่อใหญ่กาเอาพ่อใหญ่ประเสริฐได้ยังมากมื้อนี้
ผมว่าจะว่าสองตัวขายไปแล้วล่ะ
โอ้ขายหมดแล้ว ของผู้ใดผู้เดียวไกลพุ่น ใหญ่กา ใหญ่กา
ไอ้ทิศเสือเจ้าคือเสาคือหมองแต่เจ้าบ่แม่นเจ้า
สวัสดีครับ มื้อนี้มาสุดท้ายหมู่เลยมื้อนี้ กาว่าบ่เมื่อง่ายเลยมาสุดท้าย
มั่วหลายพอมือนี่ทายจนขาด
หลายหลายมื้อนี้งัวหลายเลยผมถ่ายได้3คลิปเลยมื้อนี้ เพราะว่ามื้อนี้งัวหลายผมถ่ายมาเปิดเท่าไหร่อาจารย์ยายกา50,000อันนี้50,000เนาะโอ้ยาวดีเนาะ เอามาเบิ่ง นะครับ
เขาเป็นว่าหาสีมา น้ำที่ออกดึงมาแล้วนี่ละกันสมัยนี้กี่มาแม่มันหีขึ้น
โอ้ถือว่า ยาวเลยอาจารย์ เปิดเพิ่นไว้เท่าไหร่ก็ครับแม่นี่50,000ถ้วนเด้อ50,000ตัวเลขกลมๆครับเป็นแม่สาวบ่ครับบ่ แม่จันเป็นแม่สาวบ่ เป็นแม่สาวท้องแรกเนาะ ยายกาลังไปเอาใบครับเอาใบมาโปรโมทด้วยนี่ เป็นท้องแรกของเพิ่นเด้อสูงประมาณจักร้อยเท่าไหร่นี่จัน140บวกเนาะ40บวก ความยาวได้เลยครับเด้อความยาวได้ความหนาได้ความลึกได้ละแม่นี่เอา ถือว่าสมบูรณ์แล้วเด้อขอบหูดำๆคอดำ เครื่องดำ หางดำเอา ดำดำหมดเนาะ แดงได้โต ถือว่าได้เครื่องเด้อครับเด้อหางพ่วงหางสวยเอาครบเครื่องครบเครื่อง นะครับแม่โบดละ ครบเครื่องนะครับโบดครบเครื่องนะครับ แดงโบดแดงโบดเด้อเอาล่อใบครับเดี๋ยวผมล่อใบจาก พ่อใจกาไปเอาใบอยู่รถมา50,000 บาทถ้วน ขาใหญ่ดีเนาะใหญ่จันเนาะ เล็บดีเด้อครับเด้อ เล็บดี เรื่องได้ นมดีซี แม่สาว ลึงยาวเลยเด้อนี่ครับเอาบือลึงได้ บามันแดงครับ ถือว่าสมบูรณ์แม่นี่ ทาใบได้ครับนี่ ล่อใบน้ำบรรยากาศเอา เบิ้งแผ่นหลังเพิ่นก็ได้อ้าวสวยๆสวยๆเปิดไว้ราคาเบาๆ50,000บามันแดง แดงโบดครบเครื่อง เป็นท้องแรกนะครับเปิดไว้ที่50,000ถ้วน 50,000ถ้วนตัวเลขกลมๆต่อรองได้เนาะยายจัน ไปส่งให้ ทั่วทีบทั่วแดน ยายกานี่ไปส่งให้ได้ครับเด้อ ใบอยู่ไสใบอยู่บ้านบ่คือเหิงแต่
กำลังว่ายืนเอออยู่
<laughs> เอาไปเอาใบครับไปเอาใบทาใบ โอ้นี่บวกดีเนาะนี่เนาะ นี่ตลาดโพนทองนะครับเด้อฝนก็หมดแล้วละ แต่ว่าก็ยังมีบวกอยู่ครับเอา มาตลาดโพนทองก็ต้องมองบวกครับมองบวกไว้นี่บวก โอ้ใบบักใหญ่เปิดเคอเลยนี่ไปเอามาปาดบ้านปฏิทินบ้านนี่
นั่น
Triple X โอ้ SR 062เด้อในทองเพิ่น Triple X X
มันจักเดือน
X X
เราเบิ่งกันนะ
เอาบามันแดงนะครับจากผู้ผาฟาร์ม เอาผู้ผาฟาร์ม Triple X SR 026จักเดือนแล้วนะครับเดี๋ยว ผสมวันที่9 สิงหา65มื้อนี้23รอผ่านรอบ รอผ่านรอบเด้อ เอา
ก็ได้สอง
เก้า ผสมเดือนนี้แหละยายกาแม่นบ่เพิ่งกันนะ ยายกา แม่นเดือนนี้บ่แม่นเดือน8คือเดือนสิงหา9 สิงหา
เดือนนี้แหละสิงหาเดือนนี้แหละ
เอาเกือบสิผ่านรอบแล้วเอารอผ่านรอบ
เครื่องพันหนึ่งเดือน ราคา
มื้อนี้วันที่23ครับเอารอผ่านรอบในท้องเพิ่นเด้อ Triple X ครับ Triple X
มันจะซื้องัวเฮาเนาะ
ในท้องเด้อ รอผ่านรอบเป็นผสมเทื่อแรกของเพิ่นครับเอาเปิดไว้50,000 ต่อรองได้เด้อครับเด้อแม่สาวผสมเทือแรกครับผสมทริปเปิลเอ็กนะครับเด้อ
ว่าได้ลูกตัวนึงเลยพอ
จากผู้ผาฟาร์มฮะ
ลูกตัวนึงเขาขายลูกคนนี้
เอาบ่เป็นแม่สาวบ่
บ่ได้บนแม่สาวเลย้
โอ ได้ลูกแรกได้ลูกเดียวลูกเดียวแยกไปแล้วเนาะ
ลูกแรกเนี่ย แยกมาหนึ่งกันพร้อม
โอ้ยผมนึกว่าเป็นแม่สาวได้นี่
เขาได้มาน้ำกันเนี่ย
โอ้
เขาว่ามันนั่นเสื่องเขาเลยขายบัตรเขาเสื่องแล้วเขาได้ขายบัตร
เอาเป็นแม่ลูกเดี่ยวได้แยกไปแล้วท้องที่สองเด้อในท้องเพิ่นล่อผ่านรอบผสมทริปเปิลเอ็กครับเปิดไว้50,000เอาเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนี่แหละครับ
โอ้เนี่ยบัตรเขา
ตัวนี้เด้ มันเป็นสัตว์บ่เนี่ย
มันจะเสื่องจะไปเสื่องด้วยกันมือนี่
เปิดไว้เท่าไหร่นี่
เปิดได้60,000
60,000เพิ่นได้ลูกเดียวบ่นี่ อันนี้ลูกเดียวกำลังเป็นสัตว์ เดี๋ยวผมถ่ายจักหน่อยก่อน อ๋อนี่เพิ่นเป็นสัตว์นะครับเพิ่นห้นอยู่นี่นะครับเพิ่นเป็นสัตว์ นะพร้อมที่ผสมนะครับเปิดไว้60,000นะเป็นแม่ลูกเดียวนะครับเด้อแม่ลูกเดียวต่อไปเป็นตัวที่สองของเพิ่นนะครับสูงประมาณจัก140หนาดีครับหนาลึกควบหนาควบลึกได้ นะครับเอาเพิ่นเอาไว้นี่ใส่หนองขีดตมไว้นี่เพราะว่าเพิ่นเป็นสัตว์นะครับเพิ่นห้น เอาเพิ่นเป็นสัตว์พร้อมจะผสมเด้อหูยาวเสมอปาก เนื้อหนังดีครับเอาโคนหางใหญ่เครื่องดำเด้อ เอาเพิ่นลอยขีดตมพุ่นน่ะ เอาถือว่าสมบูรณ์ละแม่นี่เด้อ60,000 บาทครับแม่นี่เด้อ แข้งขาบ่มีตำหนิครับยางเบิ่งแล้วขาทกขาถอนบ่ได้เอาหนาครับหนาลึก เงา เอา60,000นะครับเด้อนี่แม่นี่เด้อ60,000 บาท เบอร์อยู่ใต้คลิปนี่ละเอาของยาย กายายจันนี่ละ แม่นี่เด้อยายจันนี่ ตัวอยู่ในโฮมนี่บ่แม่นบ่นี่ โอ้ แม่ลูก เป็นลูกสาวเนาะแม่ลูกเปิดเท่าไหร่ครับลูกสาวใหญ่เลยนี่80,000นะครับเด้อ นะครับเป็นลูกแรกเพิ่นบ่ใหญ่จันนี่ เป็นลูกแรกนะครับสูงจัก125ขึ้นแล้วล่ะเป็นลูกสาวเด้อเป็นลูกแรกของเพิ่น80,000เนาะ80,000ถ้วนไหมนี่ครับ
วันแล้วเนาะ
80,000ถ้วนเด้อสีแดงเลยลูกสาว ลูกผู้ใดลูกสาวเพิ่น ที่เป็นแต่สายพันธุ์ดีเท่านั้น เป็นลูกสาว
ติงเล่บ่
ฮะ
ติงเล่
สติงเล่บ่
ติงเล่มันซุปเปอร์เด็กเนาะ
สติงเล่สอง
มันหลายใบเลยไง
สติงเล่หลายใบจนจำบ่ได้ใบเกิดเพิ่น
มันใบเกิดนี่เนี่ย
เบิ่งผมเบิ่งให้สติงเล่มีใบเกิดเด้อแจ้งเขาเป็นสายพันธุ์ดีแล้วเพิ่นแจ้งเขาแล้วสติงเล่สีแดง สิเป็นสติงเล่201เด้อใบมีอยู่ครับใบเกิดเพิ่นเด้อ
เกิดแบบนี้
เอาแม่ลูกเปิดไว้80,000แม่นี่สูงได้โค้งสร้างใหญ่เด้อ นะครับเป็นหูกระทบแม่ก็เป็นสัตว์แล้วบ่
แม่ไม่อยากเสื่องกันเลย เสื่องมันเสียเติมไหม
160เด้อ160ขึ้นได้อยู่ดอกประมาณ160ขึ้นนะครับ เป็นหูกระทบเพิ่นขึ้นฮอดลูกเพิ่นครับเพิ่นแนมลูกเพิ่นอยู่แข้งขาดีบ่มีตรงนี้เชื่องเด้อครับเด้อแม่นี่เชื่องเอาแข้งขาใหญ่ นี่ครับ ร่ำตัวยาวนะครับ ความลึกได้ครับความหนาก็ได้เด้อความหนาได้เต้านมดี นะครับลึงได้ครับเอาแข้งขาบ่มีตำหนินะครับเด้อถือว่าสีแดง นะครับแม่ หูกระทบครับเอาบรรทายเป็นเครื่องดำครับ เอาถือว่าสมบูรณ์เด้อแม่นี่เด้อ เปิดไว้ที่ 80,000 นะครับเด้อเอาเบอร์โทรอยู่ใต้คลิป แข้งขาดีบ่มีตำหนิเด้อ นะครับของพ่อใหญ่กา ไป
นี่เป็นนมจริงเนี่ย
ฮะ
นมแม่มันจริงเนาะ
นมแม่ติงอยู่บ่
เออ
มีนมติงอันเดียวเนาะ
เออ
อ๋อมีนมติงโอ้เดียวนี่เห็นอยู่เห็นอยู่นะครับนมติงเด้อ เอาบอกตำนี้กันไปนะครับไปส่งไห้เด้อบรรยากาศนี่เด้อ
ตรงไหน
ไปส่งทั่วทีทั่วแดนครับลงห้วยลงหนองขามตะพานขึ้นเขา
แม่นี่ 35นี่
โอ้แม่นี่35บ่
เออ
นอนอยู่นี่นะ ลูกๆกันนั่นละ ลูกดู แม่ลูกเดียวบ่นี่กะ
นั่นแม่นึงนอนอยู่ แม่ขาวกับแม่นี่
แม่ขาวกับแม่
หลายเด้องัวหมื่น
โอ้หลายได้ขายจักโตมันนี่
บ่ได้ขาย โอ้เขาบอกเจ้าเบิ้งข่อยเจ้าก็บ่เบิ้งคือกัน
35,000บ่นี่
35,000
35,000ได้ครับเด้อ
เออตีแต่เล็บนี่
โอ้เป็นเล็บเนาะตำนี้เล็บเพิ่นยาวเนาะ โอ้เล็บเพิ่นยาวโอ้ยแต่งได้นี่
เล็บกระได
แต่งได้เล็บเนาะนี่
เล็บถกกานั่นล่ะ
ไปแต่งมันเล็บยาวอาจจะเป็นเล็บอยู่ยืนอยู่ข้อเขิงเดี๋ยวนี้เนาะ หัวคอก35,000ครับ สูงประมาณจัก150พุ่นละแม่นี่เด้อ
นี่แม่นึงนี่ล่ะ
150บ่มีตำหนิเด้อแข้งขา มีเล็บเพิ่นนะครับเด้อเล็บเพิ่นเอาบอกกันไว้เล็บเพิ่นสิยาวๆเด้อ เอาไปแต่งก็ได้ครับแต่งก็บ่มีปัญหาดอกเอาเป็นบามันแดงครับ นะครับเอาท้องว่างนี่กาเนาะ ท้องว่างเนาะ
นั่นแม่นึงนั่น
ท้องว่าง 35,000ครับแม่นี่ 35,000หางยาวเด้อ แม่นี่ 35,000
8นี่นะ38แม่นี่
แม่นี่ 38,000ลูกเดียวคือกัน
เดี๋ยวกัน
ลูกเดียวแยกไป 38,000ท้องว่างเนาะ สูง140ได้เด้อ เอานะครับเครื่องดำนะครับเด้อ เอาเพิ่นที่ไปขึ้นรถแล้ว เอา 38,000เนาะแม่นี่เนาะ เอา
นั่นแม่ลูกเขานั่น
ใส่ลูกเพิ่น เอาแม่ลูกขาวเปิดไปเถอะเนาะบ้านี่ เปิดเท่าไรเนี่ยกายนี่ แม่ขาวนี่ 39,000โอ้ 49,000ปูนลูกเพิ่นอยู่ห่มนะครับเด้อ 49,000นะ 49,000อ่างทองใหญ่ดีครับแม่นี่เด้อ 49,000สูงประมาณจัก130ขึ้นนะครับ130บวกเอาแม่ขาว อ่างทองใหญ่ดีครับ เอาความลึกได้ความหนาได้โอ้ลูกเพิ่น เอา นี่ครับลูกเพิ่นเด้อลูกเมื่อกี้ล่ะลูกแม่เมื่อกี้นะครับ เป็นลูกไส้ครับ เป็นลูกไส้ไปหาแม่สิ ไปหาแม่ไปหาแม่ ทำไมไม่อยู่กับแม่ อันนี้ไม่ใช่แม่นะไปหาแม่ไปหาแม่ โอ้ยแม่โตเขียวขาวแม่โต โอ้มาหายายเสือแล้วบ่นี่ เอาไปหาแม่สิไปหาแม่พุ่น
ลันมานี่ลันนี่
ไป ไปหาแม่ไปหาแม่ ไปมาห้องทำไมไปหาแม่พุ่น <laughs> ไป โอ้ย นั่นไปแล้ว เอาลูกไส้ไว้เด้อครับเด้อนี่แม่เพิ่นนี่แม่เพิ่นนี่เอาถือว่า หนาละแม่เพิ่นเด้อ นะครับ เป็นลูกแรกของเพิ่นบ่ครับ เอาถือว่าหนาเด้อ เอา39,000ครับ39,000แม่ลูก39,000เอาเบอร์อยู่ใต้คลิปของพ่อใหญ่กา นี่ครับเอาอ่างใหญ่ดีเด้อ ความสูงก็ประมาณจัก130แข้งขาดีบ่มีตำหนิครับ เป็นบามั่นขาวเด้อครับเด้อ บามั่นขาวนี่ เอาท้องว่างนะครับท้องว่างหูสั้นๆ จึ๊บ39,000ที่ลูกชายเพิ่น39,000วะนี่
49,000
โอ้ย โอ้ยว่าผิดแล้วสิ
49,000เลยผม
49,000 49,000
แน่นอนในบักแท้
ไม่อยู่กับแม่เลยไปหาแม่สิ
มันเป็นคนเลี้ยงในหมู่บ้าน
49,000เนาะลูกชายได้เด้อกำลังดื้อครับนี่แม่เพิ่น49,000ครับเนี่ยเอา
พอมันงัวแม่มันสองตัวอยู่
เป็นลูกแรกบ่นี่ ลูกสอง
สองนี่นะอย่างไร
ท้องว่างเนาะ ท้องว่างเนาะ เอา49,000นะครับเด้อบ่เป็น39,000เด้อผมบอกผิด49,000ครับเบอร์อยู่ใต้คลิป กำลังดีขึ้นรถนี่พ่อใหญ่กานี่แหละ
แม่เลยนะ
พ่อใหญ่กาจูงเองมื้อนี่
อยู่ไหน
จูงเองเลี้ยงเอง
แป้งหมดแล้ว
เอาเบอร์อยู่ใต้คลิปนี่นะครับ เอาขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับตลาดไหว้พอดีครับเด้อ ตลาดไหว้งัวกำลังขึ้นรถครับเอามื้อนี้งัวตลาดโพนทองหลายผมได้3คลิปนะครับก็ขอพี่น้องติดตามเบิ่งทั้ง3คลิปนะครับเด้อ เอาขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับ จังใดก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ ขอกำลังใจจากพี่จากน้องนะครับเด้อขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ